นี่เต้นเต้นเต้นเป็นไงเขาเต้นเยอะมากเลยนะวันเนี้ย โซ่ปะ
โซ่เหรอ
เออแต่ผมเต็ม10ให้7นะ
ทำไมอ่ะ
7ว่าดัด สองว่าเด็ด
ไปขึ้น main stage ดีกว่า
โอ้โห เอา
เอาจริงดีใจมากดีใจที่ ตอบตกลง
เอาตกว่างอยู่แล้วโอ้โห
ดีใจที่มาเป็น guest ให้วันนี้
ยินดีมากครับบอกเลยว่า ดีใจมากที่ได้มาวันนี้ ด้วยความที่เป็นคอนเสิร์ตแรกนะครับของคุณ WilliamEst Magnetic Fancon นะครับบอกเลยว่า ก็ เห็นที่คุณเอสแบบว่าเขาฝึกซ้อมบอกเลยว่าคุณเอสเขา ฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงมากๆเพื่อให้ทุกคนนะครับได้เห็นแบบว่าด้านใหม่ๆของพี่เอสบอกเลยว่าวันนี้ มีแบบร้องเพลงมีแบบว่าตลกนิดนึงโอ้โหเห็นนะทำอะไรอ่ะโอ้โหแล้วก็มีเซ็กซี่เดี๋ยวก็จะมีอะไรอีกมากมายต่อจากโชว์นี้นะครับ
ครับ รู้สึก ยังไงบ้างอยากรู้แบบ ความคิดความรู้สึกแรกเลยที่แบบว่า เฮ้ยโฮมมาเป็น guest พี่ไหม
ก็ตอนแรกงงก่อนเอ๊ะทำไมเป็นผมนะ แต่ว่าพอมาแบบ พอมาคุยเรื่องเพลงคุยเรื่องอะไรเนี่ยก็โอ้โห บอกเลยว่าดีใจมากๆนะครับรู้สึกสนุกมากๆได้เต้นกับคุณเอสสักที ปกติผมเรียกเขาคุณสุภา คุณสุภาครับเป็นไงบ้างวันนี้
เรียกตามไอ้ตุ้ยอ่ะ
<laughs> ไม่มันดูเท่นะชื่อเขาเท่ใช่ไหมทุกคน เออ แต่บอกเลยว่า ดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าได้เห็นแบบพี่เอสแบบว่าได้ทำอะไรหลายอย่างแล้วก็ดีใจแทนบางอย่างที่แบบพี่เอสแบบว่าอาจจะไม่ได้ self ขนาดนั้นพอมาทำจริงๆพี่เอสแบบทำเต็มที่มากๆเราก็ดีใจมากที่แบบว่าทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ๆจากคุณพี่เอสนะครับก็ เก่งมากวันนี้ อะไรนะ
ดีใจที่ได้มาโชว์ด้วยกันวันนี้ แบบ คืออยากมีคือคุมเกมเป็นเพลงที่แบบว่าเข้ามาในหัวเพลงแรกเลยเมื่อรู้ว่าเราจะได้โชว์ด้วยกัน
ว้าว
อยาก
แล้ววันนี้พี่เอสคุมทุกคนอยู่ไหมฮะ
อยู่เหรอครับ
มีใครดื้อกับพี่เอสไหมฮะ
ไม่มีใครดื้อหรอกเพราะว่าวันนี้มีคุณมาช่วยคุณ
อ๋อ แล้วไป
แล้วตอนนี้คุณมี คุมใครอยู่ไหม
คุมใคร เรียกว่า มีผลงานแล้วกันมีอ๋อคุมใครอยู่อ๋อไม่มีครับ
อ๋อโอเคไม่มีเนาะ
อ๋อแต่ว่ามีผลงานนะครับก็ฝาก LYKN คอนเสิร์ตด้วยแล้วกัน 8 ตุลาคมนี้ มีน้องวิลเลียมด้วยนะครับน้องวิลเลียม
ครับ
เดี๋ยวพี่เอสไปดู VIP เลยใช่ไหม
อยากให้ไปไหมล่ะ
โอ้โห ก็ต้องให้อยากให้ไปอยู่แล้ว เดี๋ยวจะแบบฉายสปอตไลท์ให้คุณให้เห็นเลยว่าพี่เอสมาดูด้วย
โอเค
นะครับแล้วก็มี LYKN อัลบั้ม Dusk and Dawn นะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ฝากผลงานน้องด้วยนะครับผม สวยขนาดนี้
ยินดียินดียินดีมากครับ แต่เพลงต่อไปเนี่ยไม่ได้มาเราไม่ได้มาเพลงเดียวเนาะมีเพลงต่อไป
โหผมได้โชว์กับคุณทั้งทีผมจะมาเพลงเดียวได้ไง
เพลงต่อไปเนี่ยมีแรปนิดนึง คุณเอสแรปได้ไหม
ผมอยู่กับคุณอ่ะผมก็ต้องปรับตัว
โอ้ยโอเค โอเค โอเค
แต่ผมอยากจะบอกว่าเพลงเนี้ย มันเป็นเพลงสำหรับ เวลาเราแอบชอบใครสักคนหนึ่ง
โอ้ แต่เอาจริงนะครับ ผมบอกกันตรงนี้เลยนะ ว่าผมเลือกเพลงนี้มาเนี่ย เพราะว่ามันมีแบบว่าน้องผมคนนึง
อ่า
ชื่อวิลเลียม
อ่าฮะ
ร้องเพลงนี้ไว้
อ๋อ
ตอนตัวเท่านี้เลย
ตัวเท่านี้เลย
เออ ตอนนั้นยังไม่มีผมเลยมั้งตอนนั้นแบบ เออ <laughs> ตอนนั้นเหมือนร้องไว้กับ
มาก่อนการ
นี่ตุ้ยเลโก้ในโปรเจกต์อัลฟาใช่ก็เลยแบบว่าเอาเพลงนี้มาเพราะตอนนั้นน้องเขาทำไว้สนุกมาก ก็เลยแบบว่าน่าจะเหมาะกับพี่เอสด้วย
อ่า
ลองดูไหมลองดูไหมแรปอะไรเงี้ย
ได้เลยชอบ
เผื่อจะมาแทนที่ผมอะไรเงี้ยผม
เฮ้ยเราไม่แทนที่ใครเราไปด้วยกัน
อ๋อ ว่า งั้นไปฟังเพลงนี้กันเลยครับ มีแฟนแล้ว